ครอ ฟี ครอ ฟี นี่คุณลุงยามคะตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วค่ะ โอ้เสียงใครเรียกฉันน่ะอ้าวว่าไงจ้าแม่หนูน่ะตาดูคุ้นๆนะเนี่ยก็โพนี่ยังไงล่ะคะคุณลุงยามจำไม่ได้หรอโพนี่ก็แค่มัดผมเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะคะโอ้โพนี่อย่างนั้นเหรอฉันลืมไปซะสนิทเลยนะว่าแต่คนข้างหลังใครอะป๊อกกี้อย่างนั้นเหรอจ๊ะอ๋อผมไม่ใช่ป๊อกกี้ครับคุณลุงยามผมชื่อว่าทาโร่ครับผมโอ้ชื่อทาโร่อย่างนั้นเหรอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยฉันเริ่มหิวขนมขึ้นมาแล้วสินี่คุณลุงยามคะวันนี้อะพอนี่กับทาโร่ขอเข้าไปในโรงเรียนหน่อยได้ไหมพอดีว่าพวกเราอะอยากแข่งแต่งตัวชุดนักเรียนสีม่วงนะคะแล้วก็จะมาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยโอ้สีม่วงอย่างนั้นเหรอโอ้ฉันยังไม่เคยเห็นเลยนะมันมีด้วยเหรอชุดนักเรียนสีม่วงนะมีสิครับคุณลุงยามชุดนักเรียนสีม่วงอะนะบอกเลยว่าเป็นสายฟรีด้วยโอ้ถ้างั้นก็ดีเหมือนกันนะตามหาชุดนักเรียนสายฟรีแถมยังหาของเนี่ยเอาไว้จัดกระเป๋าไปโรงเรียนสายฟรีอีกด้วยนะเนี่ยคุณลุงยามอยากจะเห็นซะแล้วสิว่าจะเป็นยังไงนะงั้นเดี๋ยวพวกเราอะไปตามหาชุดนักเรียนแล้วก็จัดกระเป๋าสีม่วงกันเลยดีกว่า let's go ลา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 ตรงนี้อะมีกล่องข้าวด้วยนะแล้วก็เป็นสีม่วงด้วยฉันจะเอาไปด้วยอุ๊ยดูเหมือนว่าในโรงเรียนเนี่ยเราจะเจอของสีม่วงแล้วนะเป็นแว่นตายังไงล่ะนี่เลยแว่นสายตาสั้นใส่แล้วมองเห็นคมชัดแจ๋วชืบชืบชืบฉันจำได้ว่าตรงนี้มีชุดนักเรียนสีม่วงอยู่นะนี่ไงเจอแล้วโหใส่แล้วอย่างเท่เลยอะเอ๊แต่ว่านะไม่ได้มีแค่ชุดกีฬาตรงนี้นี่หว่านี่ไงชุดพละของเราอะต้องมีผ้าคาดหัวด้วยนะโหแบบนี้เนี่ยยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยได้แว่นตาแล้วแต่ว่านะพอเนี่ยอยากมาหากระเป๋าว่ะเอ้ยดอกทานตะวันนี่เราเนี่ยจะต้องทำให้ดอกทานตะวันบานก่อนนะทุกดอกเลยดอกนี้ดอกที่สองโอเคแล้วก็ดอกสุดท้ายเป็นดอกนี้ชึบเฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยแล้วเจอของขวัญความลับด้วยเป็นกระเป๋ายูนิคอร์นสีม่วงเอ๊ที่ล็อกเกอร์ตรงนี้จะมีอะไรให้ฉันเนี่ยเอาไปบ้างนะดูเหมือนว่าจะมีเครื่องเล่นเกมอยู่นะเนี่ยไหนขอลองดูหน่อยสิว้าวสุดยอดเลยสีม่วงด้วยอุ๊ยอะไรอะทาโร่นี่นายอะเจอชุดพละแล้วอย่างนั้นหรอว้าวสีม่วงด้วยอะฉันยังไม่เจอเลยนี่พอดีจริงๆแล้วเนี่ยในโรงเรียนก็ยังมีชุดพละแบบเดียวกับฉันเด๊ะๆเลยนะอีกหนึ่งชุดน่ะแต่ว่านะกฎของการตามหาของสีม่วงเนี่ยห้ามตามหาของซ้ำกันด้วยเข้าใจเปล่าห้ามตามหาของซ้ำกันอย่างนั้นเหรอทาโร่แต่ว่านะชุดพละสีม่วงนายเอาไปแล้วอะแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วสิใช่แล้วแหละถ้าเกิดว่าเธออยากได้ชุดพละนะก็ต้องไปตามหาชุดพละแบบอื่นแล้วแหละนะยังไงก็เดี๋ยวฉันเนี่ยไปตามหาของสีม่วงต่อก่อนล่ะบายทำยังไงดีเนี่ยถ้าเกิดว่าโพนี่ยังช้างช้าอยู่นะสงสัยต้องแพ้ทาโร่แน่เลยอะตามหาของได้แค่2ชิ้นเองดูเหมือนว่าทาโร่เนี่ยตามหาได้เยอะแล้วว่ะลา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  เอ๊ะมีของสีม่วงอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอเอ๊ะแต่ว่านะมองดูแล้วเนี่ยนี่มันถังน้ำทำความสะอาดพื้นนี่หว่าไม่ใช่ของที่นักเรียนเนี่ยจะต้องจัดกระเป๋ามาโรงเรียนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูห้องนู้นดีกว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าในนี้จะมีของสีม่วงอยู่นะอันนี้สีม่วงหรือเปล่าวะชมพูผสมฟ้าก็น่าจะม่วงละมั้งงั้นเอาไปด้วยละกันแล้วก็นะดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะมีดินสอปากกาสีม่วงอยู่อ่ะดูเหมือนว่าแท่งนี้ใช่หรือเปล่านะมันชมพูหรือว่าม่วงกันแน่ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ลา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 อีตรงนี้มีของสีม่วงหรือเปล่าเนี่ยว้าวนี่มันหูฟังสีม่วงนี่นาอีแล้วก็ดูตรงนี้หน่อยสิ อะไรอ่ะกล่องดินสออีกแล้วแต่ว่าเป็นลายยูนิคอร์นนะเอาไปด้วยวิเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก็มีสมุดโน้ตนี่นะนี่เป็นสีม่วงเข้มด้วยอ่ะวิเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปจดไดอารี่ดีกว่า
โอ้จะว่าไปเนี่ยในห้องเรียนดนตรีนะมีกระเป๋าสีม่วงด้วยอ่ะอย่างเท่เลยมีพวงกุญแจรูปดาวด้วยนะเอาไปด้วย
ก่อนไปหาชุดนักเรียนใส่นะโพนี่ว่าเดี๋ยวโพนี่มาใส่คอนแทคเลนส์ก่อนละกันลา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 คอนแทคเลนส์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยถอดแว่นออกก่อนนะเอาคอนแทคเลนส์แบบไหนดีอุ้ยแบบนี้อ่ะเป็นรูปลายน้องหมีด้วยอ่ะน่ารักชะมัดเลยแต่ว่านะคุณครูเนี่ยจะดุเราหรือเปล่าอ่ะไม่เอาไม่เอางั้นเอาแบบธรรมดาแบบนี้ละกันจะว่าไปนะที่นี่ก็มีแก้วน้ำด้วยอันนี้สีม่วงเอาไว้ดื่มน้ำ
อ๋อดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีแก้วน้ำรูปแมวด้วยนะสีม่วงฉันเอาไปด้วย
นี่ทาโร่เจอกันอีกแล้วนะนายตามโพนี่มาอย่างนั้นเหรอ
โอ้อะไรอ่ะโพนี่อยู่นี่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าโพนี่อาจจะไปแล้วแหละรีบไปตามหาของดีกว่าบ๊ายบาย
เอาไปแล้วซะอย่างนั้นนะสงสัยกลัวฉันเนี่ยหาของได้เยอะกว่าอย่างนั้นหรอ
โพนี่ว่าเดี๋ยวโพนี่มาหาชุดนักเรียนที่นี่ดีกว่านะเป็นร้านขายเสื้อผ้าหรูหราเลยมาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่ไงมีเสื้อผ้าอยู่นะซ่อนอยู่ตรงนี้น่ะนี่เปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวโพนี่ใส่เสื้อตัวนี้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเสื้อนักเรียนดีกว่านะใส่ชุดพละนานแล้วว่ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมเสื้อที่ฉันอยากจะได้เนี่ยมันหายไปไหนแล้วล่ะอ้าวว่าไงพ่อหนุ่มนี่นายเนี่ยก็อยากได้เสื้อตัวในของฉันเหมือนกันอย่างนั้นเหรอแหมเสียใจด้วยนะพอดีว่ามีเด็กผู้หญิงเอาไปแล้วแหละเอออะไรนะมีเด็กผู้หญิงเอาไปแล้วอย่างนั้นเหรอครับสงสัยเนี่ยจะต้องเป็นโพนี่แน่นอนเลยอ่ะนี่ฉันช้าไปอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำยังไงดีล่ะทีนี้แบบนี้อ่ะฉันก็ไม่มีเสื้อนักเรียนใส่นะสิโอ้แต่ว่านะนึกๆดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าในเมืองนี้ไม่ได้มีแค่ฉันนะที่ใส่เสื้อตัวในแบบที่นายต้องการน่ะถ้าเกิดว่านายอยากได้แล้วก็ให้ลองไปดูที่ร้านข้างๆดูสิอันนี้เอาอันนี้ไปเปลี่ยนให้เขาด้วยแล้วกันนะจ๊ะเออคือว่านะครับในเมืองนี้ยังมีคนใส่เสื้อแบบเดียวกับพี่ชายอีกงั้นเหรองั้นเดี๋ยวผมมาขอตัวไปดูก่อนนะครับอ๋ออยู่ไหนนะดูเหมือนว่าจะเป็นร้านข้างๆนี้อย่างนั้นเหรอนี่มันร้านขายกระเป๋าแล้วก็ขายรองเท้านี่นางั้นเข้าไปดูสักหน่อยละกันเอ๊ะดูเหมือนว่าพี่ผู้หญิงคนนี้น่าจะใส่เสื้อแบบเดียวกับที่ฉันอยากได้นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดให้เขาเลยละกันชึบเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ๋อดูเหมือนว่าจะจริงด้วยนะนี่ไงฉันได้เสื้อมาแล้ว
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกระโปรงที่ร้านขายเสื้อผ้าเคป๊อปดีกว่า ลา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 อุ๊ยดูเหมือนว่าคนนี้กำลังใส่กระโปรงสีม่วงอยู่นี่นานี่ไงโพนี่เจอแล้ว เดี๋ยวโพนี่ลองใส่มั่งดีกว่าชึบอุ๊ยสวยอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องมาหากางเกงนักเรียนนะกางเกงขาสั้นแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะมันเป็นกางเกงกีฬานี่นาเดี๋ยวฉันน่ะลองเข้าไปในร้านนี้ดีกว่าร้านขายเสื้อผ้าเคป๊อปชึบชึบชึบเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วกางเกงสีม่วงนะอันนี้เป็นกางเกงขายาวเป็นนักเรียนนอกอะไรแบบนี้
ต่อไปนะเดี๋ยวโพนี่มาเอาของขวัญแจกฟรีประจำเดือนมีนาคมปี 2025 ตรงนี้เลยเป็นกล่องเครื่องสำอาง
ดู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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่โพนี่นี่นามาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
อ้าวเจอทาโร่อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวโพนี่จะมาเอาเป็นกระจกหน้าทาโร่หลบหน่อยนะ
โอ้กระจกอะไรอ่ะ
นี่ไงนี่ไงกระจกนะโพนี่จะเอาไปโรงเรียนด้วยน่ะ
โอ้กระจกอันนี้ก็สวยดีอยู่หรอกนะเป็นรูปหัวใจด้วยแล้วก็เป็นสีม่วงด้วยอ่ะเหมาะกับเธอมากๆเลยเอ๊ะว่าแต่นะแล้วไปโรงเรียนอ่ะพกกระจกไปทำไมอ่ะ
<laughs> คือว่านะทาโร่ก็เผื่อโพนี่มีขี้ตาหรือว่ามีขี้ฟันอะไรแบบนี้ก็เอาไว้เช็คดูนะจ๊ะ
โอ้จะว่าไปก็จริงของเธอนะเนี่ย
แต่จะว่าไปนะทาโร่ดูเหมือนว่าพวกเราอ่ะจะยังไม่ได้มีรองเท้าสีม่วงเลยอ่ะเดี๋ยวพวกเราไปหากันไหม
ฉันก็อยากหาอยู่หรอกนะแต่ว่าฉันนึกไม่ออกนะว่ารองเท้าสีม่วงหาได้จากไหนน่ะ
นี่โพนี่มีที่หนึ่งนะเดี๋ยวพาไปไปกันเถอะ
โอเคโอเค
นี่เลยเดี๋ยวเราอ่ะจะไปที่ร้านขายเสื้อผ้าน้องกระต่ายชะแวบชะแวบชะแวบทาโร่ถึงแล้วนี่ไงรองเท้าเดี๋ยวโพนี่ใส่ก่อนนะเป็นไงเข้าไหม
อุ๊ยเข้ามากเลยอ่ะฉันก็อยากได้มากนะเฮ้ยแต่ว่านะทำไมในร้านมีแค่คู่เดียวแล้วแบบนี้ฉันทำไงอ่ะ
นี่ไม่ยากเลยทาโร่เดี๋ยวทำตามโพนี่นะกดออกไปก่อนแล้วก็กดลูกศรออกไปอีกรอบนึงเสร็จแล้วเนี่ยกดที่ฟันเฟืองแบบนี้แล้วกดปุ่ม reset mode
อุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีปุ่ม reset นะโผล่ออกมาด่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วต่อไปก็กด reset ปุ่มนี้ทีนึงแล้วกดติ๊กถูกได้เลย
ว้าวสุดยอดเลยอะแบบนี้ฉันก็มีรองเท้าใส่แล้วสินะ
นี่แต่ว่านะทาโร่โพนี่ว่าผ้าโพกหัวแบบนั้นน่ะมันยังไม่น่าจะเข้ากับชุดของทาโร่หรอกนะ
จริงด้วยสิว่าแต่นะฉันควรทำยังไงดีอะ
โพนี่ว่านะลองไปในแคตตาล็อกดูไหมล่ะแล้วก็ไปเอาหมวกเนี่ยมาเปลี่ยนสีให้เป็นสีม่วงน่ะ
อ๋อจริงด้วยสินะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยลองดูเลยดีกว่าไหนดูซิอ๋อเป็นหมวกแบบนี้นะแล้วก็เปลี่ยนสีด้วยแต่ว่านะสีม่วงอะมีเยอะมากเลยฉันเลือกไม่ถูกเลยอะ
หมวกสีม่วงแบบนี้ก็ดูเข้าดีกับทาโร่เหมือนกันนะ
แต่จะว่าไปนะพอดีเหมือนฉันเห็นอะไรตรงนี้อะเธอหลบหน่อยสิ
อะไรอย่างนั้นเหรอทาโร่
โอ้นี่ไงตรงนี้อะมีชุดนักเรียนสีม่วงด้วยด้า
โอ้จริงด้วยสินะงั้นเดี๋ยวโพนี่ลองเลยชืบหุยชุดนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
ชุดนี้อะดูเป็นสีม่วงอ่อนนะ จะว่าไปอะชุดที่เธอเลือกตอนแรกอะก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะ ว่าแต่เธอจะไป match ชุดยังไงอะ
โพนี่อ่ะมีของแต่งตัวในใจที่อยากเอามาแต่งชุดนี้อยู่แล้วนะ อยากจะ match ชุดเนี่ยให้ลงตัวไปเลยแหละ
งั้นเดี๋ยวพวกเราอะไปแยกย้ายกันหาของต่อกันดีไหมอะฉันก็อยากเห็นนะว่าเธอจะแต่งชุดนี้ออกมาเป็นยังไง
ได้สิทาโร่งั้นเดี๋ยวโพนี่ขอไปตามหาของต่อก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปตามหาของด้วยดีกว่าที่นี่เลยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตดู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 โอ้ตรงนี้อ่ะดูเหมือนว่าจะมีของสีม่วงอยู่เต็มไปหมดเลยนะ ดูสินี่เอาไว้ถ่ายรูปได้ด้วยอย่าแชะดีมากเลยสีม่วงวิแล้วอันนี้อะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็น iPad mini นะ โอ้เล่นเกมได้ด้วยอ่ะถ่ายรูปก็ได้
เดี๋ยวโพนี่จะมาที่สถานีตำรวจเลยลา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 คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เขากำลังใส่กำไลอยู่นะ แถมยังเป็นสีม่วงด้วยแหละ ในเมือง Avatar World เนี่ยมีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวด้วย นี่เดี๋ยวโพนี่ใส่เลยอุ้ยเป็นไงสวยอะเปล่า
อ๋อเดี๋ยวฉันเนี่ยมาดูของกินสักหน่อยนะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีโยเกิร์ตนะ เป็นสีม่วงๆด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปด้วยละกันไหนดูซิตรงนี้มีอะไรอีกอ๋อมีคุกกี้ด้วยนะ กล่องสีม่วงด้วยอ่ะของกินเนี่ยขาดไม่ได้เลย แล้วก็นะ ดูเหมือนว่าในนี้จะมีร่มสีม่วงด้วยนะ ดูสิโหอย่างดีเลยอ่ะแถมยังเป็นของฟรีด้วยนะ แบบนี้หน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวฝนแล้ว
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวโพนี่จะมาที่นี่เลยร้านขายเสื้อผ้ากีฬา ลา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 ดูเหมือนว่าพี่คนนี้อ่ะเขาใส่เป็นแว่นตาสีม่วงด้วยนะโหแบบนี้อ่ะโพนี่เจอของสีม่วงเต็มไปหมดเลยโหแต่จะว่าไปนะต่างหูของพี่สาวเขาเนี่ยน่ารักดีจังเลยอ่ะมีความสีม่วงด้วยนะว้าวพอโพนี่ใส่อยากเข้าเหมือนกันนะเนี่ย
ต่อไปอ่ะเดี๋ยวฉันมาที่นี่ดีกว่าเป็นบ้านเล็กเลย ดูเหมือนว่าในบ้านหลังนี้อ่ะจะมีโน้ตบุ๊กอยู่นะ เป็นอุปกรณ์การเรียนเลย เอาไว้หาข้อมูล ดือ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 โหตรงนี้อ่ะมีตุ๊กตาสีม่วงด้วยนะ โหเห็นแล้วนึกถึงโพนี่เลยอ่ะ
ต่อไปเนี่ยมาที่สถานพยาบาลดีกว่าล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 าของสีม่วงของสีม่วงอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีครีมทาหน้าด้วย เอาไว้ทาผิวไปโรงเรียนนะ ครีมกันแดดอะไรแบบนี้น่ะโอ้เอาไปด้วยเลย แล้วก็นะอุ๊ยอันนี้เจลล้างมือเอาไปด้วยสีม่วง
ต่อไปอ่ะทาโร่จะมาที่นี่เลย สนามบินชั้น2ชืบชืบชืบนี่ไงเจอแล้วหนังสือเรียนสีม่วงนะ สุดยอดไปเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูตรงนู้นต่อเลยลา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 หุยช็อกโกแลตสีม่วงอย่างนั้นหรอหุยห่อนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยเห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวโพนี่จะไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นหนึ่งลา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 หุยเจอแล้วนี่ไงเป็นโน้ตบุ๊กนะ สีม่วงพาสเทลด้วยอ่ะโพนี่ชอบจัง แล้วก็ดูเหมือนว่าทางนี้จะมีเป็นแก้วใส่ดินสอปากกาอะไรแบบนี้นะวิสวยจังเลยนะ แต่ว่านะ แล้วปากกาน่ะมันมีสีม่วงบ้างหรือเปล่านะในเมืองนี้น่ะ
เดี๋ยวทาโร่เนี่ยจะมาที่ห้างสรรพสินค้าชั้น 2 เลยนะ ขึ้นลิฟต์แป๊บ โอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้ก็จะมีโทรศัพท์มือถือนะ เอาไว้ค้นหาข้อมูลได้ด้วย นี่ถ่ายรูปก็ได้แชร์แชร์นี่หยิบไปเลย
โอ้ดูเหมือนว่าชั้น 2 ตรงนี้จะมีของเล่นนะเป็นสื่อการเรียนด้วยแหละเป็นรูปตัวจีเลยเอาไปด้วย
ตรงนี้ก็มีของเล่นสีม่วงด้วยนี่นาดีเป็นรูปไดโนเสาร์เลยนะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครอะหน้าคุ้นๆจังอ้าวโพดี้เจอกันอีกแล้วนะเนี่ย
อ้าวทาโร่นายมาหาของเล่นตรงนี้หรอ
ใช่แล้วแหละว่าแต่นะตรงนี้อะของเล่นสีม่วงเต็มไปหมดเลยอะงั้นฉันขอก่อนละกันนะนี่เป็นรูปเครื่องบินเลย อันนี้นักบินอวกาศนะ แล้วก็นี่ว้าวเฮลิคอปเตอร์อันเบ้อเริ่มเลยอะเล่นได้ปะเนี่ย
อ้าวโถเอ้ยโพนี่กำลังเล็งๆอยู่เลยนะ หน่อยแน่ทาโร่อะเอาไปหมดเลยนะ
<laughs> ก็เธอมัวแต่มองยังไงล่ะ ฉันหยิบก่อนนะมือไวกว่านะ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขอตัวไปชั้น 3 ต่อก่อนล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีของเล่นอยู่ด้วยนะบ๊ายบาย
ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวโพนี่ต้องรีบไปชั้น 3 มั่งแล้ว
ถึงชั้น 3 จนได้นะแต่นแตนแตนไหนมาดูซิโอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีของสีม่วงอยู่นะเฮ้ยอยากได้อันนั้นน่ะโยโย่ต้องทำยังไงอะเออสวัสดีจ้าน้องชาย ถ้าเกิดว่าอยากได้โยโย่เนี่ยเธอจะต้องเล่นเกมก่อนนะ แล้วได้รับตั๋วรางวัลมา 5 อันจ้า เล่นเกมอย่างนั้นหรอต้องทำยังไงบ้างอะครับผม นี่เลยจ้านี่เลยจ้าอันนี้จะเป็นตั๋วเล่นเกมนะ เอาไปเล่นเกมแล้วก็สะสมคูปองมานะจ้าโอเคครับผมขอบคุณนะครับที่แนะนำมางั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยไปดูก่อนดีกว่านะ มีเกมอะไรให้ฉันเล่นบ้างอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีเกมปาลูกบอลอย่างนั้นเหรอ นี่มันลูกบาสนี่นา งั้นเดี๋ยวลองเลยละกันทำยังไงอะดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะมีที่ตืดบัตรนี่นา งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาบัตรไปติดๆก่อนละกัน ชึบ เฮ้ยได้แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเล็งให้ได้นะ ชึบ1ครั้ง ต่อไป2ครั้ง แล้วก็ต่อไปครั้งที่3อุ้ยชุดลงด้วยอะเอ้ยแต่ว่านะ ครั้งที่4ลงหรือเปล่า อุ้ยลงยังลงอยู่นะ ต่อไปครั้งที่5แล้วก็ครั้งที่6โอ้ย easy easy ชิลมากเลยอะเอาล่ะครั้งต่อไปเป็นครั้งที่8แล้วชึบแล้วก็ครั้งที่9โอ้ยดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะประมาทไปนิดหน่อยนะ แต่ว่าได้คูปองมาด้วยอะแบบนี้ต้องเล่นต่อแล้ว
ลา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 เดี๋ยว Pohnyz มาเอาบัตรอันนี้ก่อนนะ แล้วก็นี่เลยโพนี่อยากมาเล่นเครื่องนี้ นี่ติดบัตรไปเลยชเวบแล้วก็ขึ้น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 ชึบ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 ไหนดูสิจะได้ยะเปล่าวะวิเกือบได้แล้วว่ะอยากได้ขนม
พี่สาวคะผมขอเอาตั๋วมาแลกก่อนนะ นี่ตรงนี้เลยดูเหมือนว่าเราจะต้องหยอดตั๋วลงไปในนี้นะ1ใบ2ใบแล้วก็ใบที่3ชึบแล้วก็ใบที่4ใบที่5 วิได้แล้วทีนี้เนี่ยก็แค่กดปุ่มเท่านั้น ชืบได้มาแล้วเดี๋ยวฉันเล่นก่อนเลยละกันนะอุ้ยสนุกจังเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ รอบนี้ต้องได้ของแน่นอนเลย ชืบเฮ้ยขนมขนมขนมนี่ห่อสีม่วงด้วย
เออนี่อะไรอ่ะพอดีนี่เธอได้ขนมมาด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแหละทาโร่นี่เดี๋ยวกินโชว์เลยนะชะแวบดูเหมือนว่าจะเป็นเยลลี่นะ ถึงแม้ว่าจะห่อสีม่วงเนี่ย แต่ขนมข้างในดันไม่ใช่สีม่วงซะอย่างนั้นน่ะไม่เป็นไร
นี่ดูของฉันซะก่อนนะจะมีโยโย่ด้วยแหละ
อุ้ยสุดยอดเลยอย่าเท่สุดๆเลยอย่าทาโร่
เอาล่ะฉันว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยไปหาของต่อดีกว่านะอยากได้แว่นตาอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
นี่แต่ว่าโพนี่อ่ะได้แว่นตามาแล้วตั้ง2อันนะทาโร่จะไปหาที่ไหนต่ออย่างนั้นหรอ
นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวทาโร่ขอมาที่นี่นะเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงดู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 นี่ยังไงล่ะแว่นตานะสีม่วงมีรูปดาวสีเหลืองด้วยอ่ะอย่างเท่เลยอุ้ยแต่ว่านะตรงนี้มีหมวกด้วยอย่างนั้นหรออุ้ยน่ารักอ่ะ
ลันลาลันลาโพนี่แอบตามทาโร่มานะวิเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีหวีสีม่วงด้วยอ่ะนี่หวีหวีผมได้
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวทาโร่จะมาร้านขายเครื่องประดับดูเหมือนว่าชุดของทาโร่เนี่ยยังขาดอะไรไปอยู่นะไหนมาดูหน่อยสิดูเหมือนว่านาฬิกาอันนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับทาโร่นะหุยเท่สุดๆนะ
โพนี่ว่าโพนี่นึกออกแล้วนะว่าปากกาสีม่วงอยู่ไหนที่นี่เลยเป็นออฟฟิศที่ทำงานลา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 ดูเหมือนว่าจะมีความลับซ่อนอยู่ตรงนี้นะหยิบมันเลย1อันแล้วก็อันต่อไปดูเหมือนว่าจะอยู่แถวนี้นะนี่ไงอันที่2วิแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีโน้ตบุ๊กสีม่วงด้วยนะเนี่ยเอาไปด้วยเลยแล้วก็ต่อไปเนี่ยดูเหมือนว่าความลับจะอยู่ในตู้เย็นนะชืบชืบชืบนี่ไงเจอแล้วอันที่3นะแล้วก็ถัดไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินมาตรงนี้เลยชืบชืบชืบนี่เดี๋ยวเราเนี่ยเอาล้อมาใส่ก่อนนะ1 2 3แล้วก็4อันชเวบนี่ไงเจอแล้วปากกาสีม่วง
ในเมื่อโพนี่หาแว่นตาได้2อันนะเดี๋ยวทาโร่มาที่นี่ดีกว่าเป็นเวทีการแสดงเลยลันลาลันลาทาโร่เจอแล้วแว่นตาสีม่วงนะอันที่2อันนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงนะ
ต่อไปเนี่ยโพนี่จะมาเอาของขวัญนะเลื่อนๆไปเลยชืบชืบชืบนี่อันแรกที่โพนี่จะเอาเนี่ยก็คือนาลีทอสกดเลยชเวบมาถึงแล้วเดี๋ยวโพนี่ดูก่อนนะเอเราเอาอันไหนดีนะชืบชืบชืบนี่ไงกระเป๋าอันนี้น่ารักสุดๆเลยนะมีความม่วงๆหน่อยๆด้วยแล้วก็ของขวัญถัดมาที่จะมากดเลยก็คือโซแฟนชืบลันลาลันลามาแล้วมาแล้วแกะเลยละกันวิแต่ว่านะจะมีของที่โพนี่ชอบหรือเปล่านะไหนดูซิวินี่ไงเจอแล้วเป็นกิฟต์สีม่วงๆชมพูเลยโอ้โหเหมาะกับถุงเท้าแล้วก็ชุดของโพนี่สุดๆเลยอย่างม่วงชมพู แล้วก็โพนี่อยากจะได้มือถือจากกล่องนี้เลยรู้หน้าที่คอสชูแวบมาถึงแล้วเดี๋ยวมาเปิดเลยละกันนะโทรศัพท์มือถืออยู่ไหนนะอยากจะได้อะของสวยๆงามๆเลยนี่ไงได้แล้วอะแชะแชะ
นี่โพดี้โพดี้ฉันน่ะจะมาเอาแก้วน้ำน่ะเดี๋ยวมากดก่อนละกันนะดีเลยชะแวบแล้วก็กดที่รูป house แล้วก็กดดาวต่อไปเนี่ยกดที่ pumpkin party เลยชื่อไหนดูซิดีเลยสีม่วงแบบที่ฉันชอบเลยย่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะโพนี่อยากได้มั่งอ่ะแก้วน้ำดื่มอย่างนั้นหนองั้นเดี๋ยวโพนี่อ่ะกดสีม่วงอันนี้เลยโพนี่ก็ชอบสีม่วงนี้เหมือนกันอะชะเวฟนี่ดูดน้ำเลย
เอ๊ะแต่จะว่าไปนะโพนี่ฉันว่าฉันเห็นอะไรดีๆด้วยอ่ะสีม่วงอย่างนั้นหนอที่เธอกดออกมาด่ะเฮ้ยแบบนี้อะอย่างเท่เลยอ่ะฉันชอบลุคนี้มาก
โอ้ my god นี่เธอก็ดูเท่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวโพนี่ถอดแว่นก่อนว้าว10 เต็ม 10ไปเลย
เอาล่ะดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะพวกเราจะหาของสีม่วงจากกระเป๋าไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะมีแต่ของฟรีทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่านะดูเหมือนว่าของโพนี่น้อยกว่าของทาโร่ยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
งั้นแบบนี้ค่ะก็หมายความว่าฉันชนะดิจะว่าไปนะโพนี่นี่เธอลองใส่แว่นดูสิโอ้เข้ากับเธอนะเนี่ยดูสิต่างหูของเธอเป็นรูปดาวแถมแว่นน่ะก็ยังเป็นรูปดาวอีกด้า
อุ๊ยจริงด้วยสินะเข้ากันมากเลยอะทาโร่จะว่าไปเนี่ยของนายก็เหมือนกันนะเป็นรูปพระจันทร์น่ะพระจันทร์กับดาวดูเข้ากันดีเนาะ
ว่าแต่นะหาของมาเยอะขนาดนี้อ่ะเธอชอบชิ้นไหนมากที่สุดที่หามาอย่างนั้นหรอ
โพนี่ชอบชิ้นไหนอย่างนั้นหนอจริงๆอ่ะชอบเยอะมากเลยนะตลับแป้งอันนี้ก็ชอบเหมือนกันหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กอ่ะอันนี้ก็ชอบเหมือนกันน่ะเลือกไม่ถูกเลยงั้นขอเลือกตลับแป้งอันนี้ละกัน
ตลับแป้งงั้นหรอนี่มันทาหน้าได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็เหมือนจะทาได้อยู่นะเป็นสีอ่อนๆน่ะดูสิเป็นสีม่วงเลย
<laughs> ตลกดีนะน่ารักอ่ะดูที่พอถอดแว่นออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะเฮ้ยหน้าเธอเป็นด่างหรือเปล่าเนี่ยโพนี่
ฮะหน้าโพนี่เป็นด่างงั้นหนอแบบนี้ต้องไปเช็ดหน้าก่อนแล้วแหละ
เดี๋ยวมาดูของฉันดีกว่านะว่าฉันชอบอะไรอ่ะไหนขอลองดูซิดูเหมือนว่าของที่ฉันชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นอันนี้นะนี่โยโย่เลยจริงๆอ่ะร่มฉันก็ชอบเหมือนกันนะดูดิกางได้ด้วยอ่ะแถมสีเนี่ยยังเป็นสีพาสเทลอีกด้วยนะฝนตกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยแหละ
อุ้ยร่มก็น่ารักดีนะว่าแต่นะโพนี่ขอลองนี่หน่อยดีโพนี่ว่าน่าจะเข้ากับโพนี่นะหมวกอันนี้อ่ะชืบเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะดูจี
หมวกอันนี้ก็เข้ากับเธอดีนะหรือว่าจะเป็นกิฟก็ได้นะ
งั้นโพนี่ขอลองเล่นโยโย่มั่งสิวิจะสนุกแค่ไหนกันนะอะชะเวฟชะเวฟชะเวฟวู้สนุกจังเลย
จะว่าไปนะฉันอยากรู้จังเลยอ่ะเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยชอบของชิ้นไหนที่พวกเราหามามากที่สุดอย่างนั้นหรอคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ
นั่นสินั่นสิจะชอบตลับแป้งเหมือนโพนี่หรือเปล่านะหรือว่าชอบร่มหรือว่าชอบหมวกหรือว่าชอบแก้วน้ำอ่ะโอ้โหของเยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะชอบชิ้นไหนบ้างอ่ะก็คอมเมนต์มาเลยนะ งั้นคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับผม
อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะทุกคน เลิฟๆจุ๊บๆ